สวัสดียามบ่ายค่ะ คลิปนี้กี้มารายงานเรดาร์ตรวจฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาทั่วประเทศไทยเลยนะคะว่าพบกลุ่มฝนที่จังหวัดอะไรบ้าง พร้อมรายงานเป็นรายอำเภอของภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ตามลำดับค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เรดาร์ตรวจฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาเวลา สิบห้านาฬิกาตรวจพบกลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี อยุธยา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สงขลา ยะลา และนราธิวาสนะคะมาดูเรดาร์ภาคเหนือกันค่ะ สิบสี่นาฬิกาเนาะ จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่แจ่ม อำเภอเวียงแหง อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดลำปางที่อำเภอแจ้ห่ม และอำเภองาว จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่อำเภอเมือง อำเภอแม่ลานน้อย อำเภอสบเมย อำเภอแม่เสรียง อำเภอปาย โดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ต่อกันที่อีสานตอนบนตรวจเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีหมายเลขหนึ่งตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแรงขึ้น ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอนาแห้ว อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย อำเภอหนองบัวแดง อำเภอภักดีชุมพล อำเภอหนองบัวระเว อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ อำเภอลมสัก อำเภอเขาค้อ อำเภอเมือง อำเภอชนแดน อำเภอหนองไผ่ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอคง อำเภอพิมาย จังหวัดโคราช อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอประโคนชัย อำเภอพระพาชัย จังหวัดบุรีรัมย์จ้าต่อกันที่อีสานตอนล่างตรวจเวลาเดียวกันนะคะ กลุ่มฝนอ่อนที่อำเภอวาปีปทุม อำเภอนาดูน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอปราสาท อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอน้ำเกลี้ยง อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ สปป.ลาว แล้วก็กัมพูชาจ้ากลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่สปป.ลาว แล้วก็กัมพูชา กลุ่มฝนหนักค่ะ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอพระพาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ต่อกันที่เรดาร์ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอวังวิเศษ อำเภอสิเกา อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลอำเภอคลองหอยโขงอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาอำเภอหนองจิกอำเภอโคกโพอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีอำเภอเบตงจังหวัดยะลาอำเภอเมืองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสในทะเลอ่าวไทยและบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่เพิ่มขึ้นต่อมาตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมอำเภอบ้านนาเดิมอำเภอบ้านนาสารอำเภอเวียงสะอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอพิปูนอำเภอนพิตำอำเภอถ้ำพันราอำเภอพรหมคีรีอำเภอฉวางอำเภอช้างกลาง อำเภอทุ่งสงอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเขาพนมอำเภอลำหับอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่อำเภอรัฐาอำเภอห้วยยอดอำเภอหาดสำราญอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังอำเภอหาดใหญ่อำเภอจะนะอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาอำเภอยี่งออำเภอระแงะอำเภอศรีสาครอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสในทะเลอ่าวไทยและบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซียจ้า ก็ดูแลตัวเองและทรัพย์สินนะคะสำหรับบริเวณที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงและอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะหากมีข้อมูลอัปเดตเรดาร์ต่อไปกิจรีมารายงานให้ทราบคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย